สวัสดีครับ วันนี้ทาง HiView มีกล้องระบบ ไอ พี ตัวใหม่มาแนะนำ เป็นกล้องรุ่น HP เก้าสิบเจ็ด บี สี่สิบ PE AIPA กล้องตัวนี้รองรับความละเอียดสูงสุดที่ สี่ ล้านพิกเซล ตัวเลนส์เป็น สามจุดหก มิล การบีบอัดเป็น เอช สองหกห้า พัทนะครับผม สังเกตครับ ตัวหน้าหน้าเลนส์นะครับผมจะรองรับอินฟราเรดสองดวงนะครับผมเป็น array ระยะอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร Smart ไอ อาร์ ตรงกลางเป็นไฟไซเรนการแจ้งเตือนนะครับผมเป็นสีน้ำเงินแดงนะครับผมใน หนึ่ง หลอดนะครับผมตัว body เป็น metal นะครับอลูมิเนียมแข็งแรง สังเกตนะครับผมตัวกล้องมีลำโพง built-in ภายในตัว รองรับทั้งเป็นตัว Alarm Audio และ Two Way Audio ตัว Alarm Audio สามารถเพิ่มเสียงเข้าไปได้นะครับผม สามารถเปิดเป็นโหมดอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ตัวกล้องรองรับ เอส ดี card สูงสุดที่ สอง ห้า สองร้อยห้าสิบหก จิก ตัวบอตัวกล้องรองรับ Hard Reset นะครับผม ตัวกล้องเป็น ไอ พี หกสิบหก ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน ส่วนฟังฟังก์ชัน เอ ไอ นะผมรองรับ Line Crossing Region Entrance and Exit Intrusion แยกแยะประเภทคน รถ สามารถสั่งแจ้งเตือน trig ตัว alarm ของตัวกล้องได้ สังมาดูตรงสายตัวกล้องนะครับผม ตัวกล้องรองรับเป็น PoE รองรับไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับผม แล้วก็ตัวกล้องมี Audio In ตัวสายมีรองรับตัว Alarm In Alarm Out กรณีการต่อสาย S เอ่อต่อปุ่มกด เอส โอ เอส เพิ่มจากตัวกล้องได้ ตัวกล้องรองรับตัว Ultra ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับผม ตัวกล้องสามารถต่อเข้ากับตัวเครื่องซีรีส์ HP เก้าสิบเจ็ด ได้ทุกรุ่นนะครับ ส่วนตัวกล้องตัวนี้แอปพลิเคชันที่ใช้นะครับผมจะเป็น Super Light Plus นะครับผม ขอบคุณครับ